มีเรโด มีเรโด โดโด เรเรมีเรโด มีสองฟาสอง ซอนสองโด สอง เร สอง ฟา สอง มีสองสามสี่แล้วก็มีสองฟา สอง ซอนสองโด สองเร สองมีสองแล้วก็โด สองมีเร โด เร มีมีมี เร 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 มีซอนซอน มีเร โด เร มีมีมี เร เร มีเร โด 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 ซอนซอน ลาลาซอนหยุด ฟาฟา มีมีเร เร โด โอเคนะครับเรามาดูเพลงแรกกันนะครับเพลง Hot Cross Bun นะครับ ก็จะมี3โน้ตด้วยกันนะครับมีเรแล้วก็โดนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนตัว เลขนะครับ เลข3 2 1ก็คือเลขนิ้วนะครับผมจะใช้เสียงเปียโนนะครับ แบบนี้นะครับ วางนิ้วนะครับอยู่ที่ นิ้วหัวแม่มือนะครับนิ้ว1อยู่ที่ตัวโดนะครับนิ้ว2อยู่ที่ตัวเรนะครับแล้วก็นิ้ว3อยู่ที่ตัวมีนะครับ เพลงจะเป็น นะเพลงจะเป็น มีเรโดนะครับ ท่อนต่อไปก็เหมือนกันนะครับ มีเรโดนะครับ นะครับแล้วก็จะหยุด1จังหวะนะครับตรงนี้ก็หยุด1จังหวะนะครับ1ช่อง1จังหวะนะครับต่อไปฮะเดี๋ยวแค่3ตัวก่อนนะครับ นะครับจะเป็น โด โดเรนะครับ โดก็นิ้ว1นะครับโด โด เร เรนิ้ว2นะครับ ทีนี้ก็ลอง5ตัวดูนะครับ โดโดเรเรมีนะครับ แล้วก็ เพิ่มมาอีก2ตัวนะครับจบถึงวรรคที่5นะครับจะเป็น โดโดเรเรมีเรโด ทีนี้นะครับ เราลองฝึกเล่นกับเมโทรนอมดูนะครับ ฝึกเล่นกับเครื่องเคาะจังหวะดูนะครับสัก60นะครับเราฝึกสัก60ดูนะครับเดี๋ยวนับ1ถึง4นะครับแล้วเราเริ่มนะครับ1 2 3 4มีเรโด มีเรโด โดโดเรเรมีเรโด นะครับลองอีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้จะลองนับ3 4แล้วเล่นเลยนะครับ3 4มีเรโด มีเรโด โดโด เร เรมีเรโด โอเคนะครับก็ไม่ยากนะครับเพลงนี้นะครับ ทีนี้เราดูเพลงต่อไปเลยครับ Music Land นะครับ มีฟาซอนนะครับ ทีนี้ นิ้วยังอยู่ตำแหน่งนี้เหมือนเดิมนะครับมีก็ใช้นิ้ว3มี เรานับไป2ก็ได้ครับเพราะว่ามันหยุด1จังหวะ มี2แล้วก็ฟา2แล้วก็ซอน2ต่อไปก็โดเรฟามีนะครับ โด2เร2แล้วก็ฟา2แล้วก็มี2 3 4นะครับ ตรงตัวมีตัวนี้นะครับจะยาว4จังหวะนะครับมีแล้วก็2 3 4ต่อไปมีฟาซอนนะครับเหมือนเดิมนะฮะ มี ฟา2ซอน2นะครับแล้วตามด้วยวรรคที่7ที่8นะครับ โด เร มี โด โอเคนะครับทีนี้เราลอง เล่นทั้งหมดนะครับใส่กับเมโทรนอมนะครับ เดี๋ยวนับ3 4เราเล่นเลยนะครับ3 4มี2ฟา2ซอน2โด2เร2ฟา2มี2 3 4แล้วก็มี2ฟา 2 ซอน 2 โด 2 เร 2 มี 2 แล้วก็โด 2 3 4 หยุด ต่อไปเพลงนี้นะครับ Mary had a little lamb นะครับ อันนี้ก็ยังอยู่ใน position เดิมอยู่นะครับ มืออยู่ตำแหน่งนี้อยู่นะครับ ลองดูโน้ตกันนะครับ มีเรโดเรมีมีมีนะครับ มีก็นิ้ว 3 2 1 เรมีกลับขึ้นมานะครับ แล้วก็มีมีนะฮะเล่นต่อกันใหม่ 3 4 มีเรโดเรมีมีมี ต่อไปก็เรนิ้วชี้นะฮะเรเรเร ตามด้วย มีซอนซอนนะครับซอนนี้ใช้นิ้ว5นะครับนิ้วก้อยนะครับ มีซอนซอน ต่อไปวรรคที่6 7นะฮะ มีเรโดเรมีมีมีแล้วตามด้วยวรรคสุดท้ายนะครับ เรเรมีเรโด โอเคนะฮะ เราลองเล่นไปพร้อมกันนะครับเดี๋ยวผมเปิดเมโทรนอมให้แล้วเราเล่นพร้อมกันนะครับ นับ3 4เราเล่นนะครับ3 4มีเรโดเรมีมีมี เรเรเร มีซอนซอน มีเรโดเรมีมีมี เรเรมีเรโด ถึงเพลงสุดท้ายนะครับเพลง A B C เดี๋ยวเอาแค่3ตัวแรกก่อนนะฮะ โด โด ซอนนะฮะซอนเราใช้นิ้วกลางนะครับเคลื่อนไป โดโด ซอนแบบนี้นะครับ ต่อไป4ตัวหลังซอนลาลาซอนนะครับ ซอนก็ใช้นิ้วกลางนะครับลาใช้นิ้วนาง แบบนี้นะครับ ทีนี้เราลองเล่นต่อกันนะครับวรรคที่1ถึงวรรคที่2นะครับโด โด ซอนซอนลาลาซอน อีกครั้งหนึ่ง ไปวรรคที่3นะฮะ ฟามาเปลี่ยนมาใช้นิ้ว4ครับ ฟาฟามีมีเรเรโด นะครับ ฟาก็นิ้ว4ฟาฟามีนิ้ว3มีมีเรนิ้ว2เร เรโดนิ้วโป้งโดนะครับ ครับทีนี้เพลง ABC นะครับเราลองเล่น ใส่กับเมโทรนอมพร้อมกันนะครับ3 4แล้วเล่นนะครับ3 4 โด โด ซอนซอน ลาลาซอนหยุด ฟาฟา มีมีเร เรโด นะครับ อย่าลืมนะครับมีหยุดตรงนี้ด้วยนะครับ1จังหวะนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับในเพลง เป็นแบบฝึกนะครับ ง่ายๆนะครับในการเล่นคีย์บอร์ดนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ